ตอนนั้นแสนแสนเท่าไหร่
แสนกว่าแล้วก็เงินเดิมพันอีกครับ
โอ้
เดิมพันเท่าไหร่ครับวันนี้
หกแสนครับ
หกแสนหก
หกแสน
เจ็ดแสนคือคือหนูได้หนอนๆเนี่ย ไม่ไม่น่าต่ำกว่าสองแสนได้ไหม
ครับ
คือคิดคิดล่วงหน้าไว้ว่าสองแสนเนี้ยจะเอาไปไหนอะไรยังไง
จะเอาไป
ตอนแรก
ส่งตัวเองเรียนแล้วก็ไปใช้ครับ
เรียนชั้นไหนแล้วครับเนี่ย
มสี่ครับ
อ๋อมสี่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
โคหินโคหิน
ที่ไหนที่ไหน
ที่กระบี่
ที่กระบี่
ถ้าถ้าถ้าเขาประกบให้อีกรอบหนึ่งเอาไหม น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักนี้ก็ได้ครับ
ที่นี่เลยไหม
แล้วแต่ลูกลูกพี่ครับพี่
ปูตินพี่ถามนิดนึงเราเราลงเวทีไปแล้วตอนนั้นเนี่ยโอ้คือเสียคือ คือกองเชียร์ทั้งเราเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าดีใจสุดๆแล้วแหละ
ใช่ครับ
เราจะออกมาข้างนอก แล้วแล้วจังหวะที่เขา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 ให้กลับขึ้นไปชูเสมอเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันความรู้สึกมันคงจะต่างกับตอนแรกอะนะมันมันมันเป็นยังไงตอนนั้นมันมันรู้สึกช็อกไหม
ใช่
คือเงินที่จะได้มาที่จะเอาไปเป็นทุนการศึกษาเนี่ยมันสูญสลายไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงเนี่ย เอาเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่นะ เราคิดว่าไฟต์เนี่ยเราต้องแก้ไขอะไรไหม ถ้าไปเจอกันอีกรอบเรื่อง
เรื่องกำลังครับกำลังกำลังก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับไปยกครับ
อ่ะ แล้วอยากขอโทษใคร
ขอโทษกำนันขอโทษผู้ปกครองครับขอโทษกำลังใจทุกคนครับที่ให้กำลังใจผมครับ
เอาบอก FC บอกบอกบอกแฟนมวยหน่อยติดตามเชียร์เรา
ขอโทษที่ผมวันนี้ทำไม่ได้ครับ
เออ
มันมันเขาได้ตัดสินไปแล้วแต่ผมตามดูมวยนะเพราะว่ายกห้าเราได้เยอะด้วยนั่นทั้งมวยเราเดินทำไหมครับมวยเดินทำเดินอะไรนะครับ บางทีเขาบอกว่าให้มวยเดินทำอะไรเงี้ยครับ ยกสี่เราก็เดินยกห้าเราก็เดินครับ
อืม
ครับ
เอาพอกรรมการอ่ามามามาดู
สมมติเราก็ธรรมดาเราก็เขาเสียเงินแล้วล่ะคิดว่าครับ
อ่าอ่าทำไมถึงเสียงกันว่าว่าเสมอกัน
ก็ต้อง ครับก็ไม่ตอนแรกไงครับ
อ๋อ อ๋อ อ่า
ครับครับ
โอเคครับ
ก็คือว่ามันมันเขาได้แต่สิบแล้วแต่ผมตามดูมวยนะเพราะว่ายกห้าเราได้เยอะด้วยนะทั้งมวยเราเดินทำไหมครับมวยเดินทำเดินอะไรนะครับบางทีเขาบอกว่าให้มวยเดินทำอะไรเงี้ยครับ
ครับอืม
ยกสี่เราก็เดินยกห้าเราก็เดินครับ ครับ
เอาพอกรรมการอ่ามามามาดู
เสมอเราก็ธรรมดาเราก็ ก็เสียเงินแล้วล่ะคิดว่าครับ
อ่าอ่าทำไมถึงเสียง
มวยเสมอมือนี่มือนี่มวยเสมอไม่ได้แพ้ได้นี่บางคนก็บอกว่าแพ้กรรมการชูมือไปแล้วนั่นมวยเสมอไปดูไหมเออเสมอเสมอคนมาสู้มวยไหมไหมเนาะเสมออ่ะอืม